เผย 14 รายชื่อนักวอลเลย์บอลชายไทยลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ออกมาประกาศ 14 รายชื่อนักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ลุยศึกชิงแชมป์โลก 2023 ครั้งที่ 22 วันที่ 15 สิงหาคม 2023 ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ออกประกาศ 14 รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์โลก 2023 ครั้งที่ 22 อย่างเป็นทางการ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ชิงแชมป์เอเชีย 2023 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 19-26 สิงหาคม 2566 ณ เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน เจ้าหน้าที่ทีม ผู้จัดการทีม เรืออากาศโทวีระเมไทยเพลิงสงเคราะห์ ผู้ฝึกสอน ภักกีวร ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน นาวาอากาศโทมนชัยสุภจิรกุล ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน พันจ่าอากาศเอกธิติรัตน์กาดอุดม นักกายภาพบำบัด นันทริกานิลพงศ์สำหรับการเดินทางของหนุ่มไทยจะออกจากไทยวันที่ 15 สิงหาคม 66 สายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบิน QR835 เวลา 20 นาฬิกาถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เวลา 22 นาฬิกา 50 นาที ก่อนจะต่อเครื่องสู่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบิน QR490 วันที่ 16 สิงหาคมเวลาเที่ยงคืน 55 นาทีตามเวลาท้องถิ่นและถึงเวล 3 นาฬิกา 40 นาที โดยในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครั้งที่ 22 ทีมชาติไทยจับฉลากอยู่กลุ่ม B ร่วมกับญี่ปุ่นและอุซเบกิสถาน